ฮัลโหล ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันอีกแล้วนะ ตัวละครที่จะมารีวิวนะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากูทำปกไว้สักขนาดนั้นนะ เออ เราก็จะมาดูกันซิว่าตัวละครนี้มันจะเป็นตัวละครอะไรกันนะ เออ กูจะเก๊กเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ ตัวละครนั้นก็คือไม่ใช่ตัวละครนี้นะ กูเบื่อหน้ามึงแล้วนะ ตัวละครนี้ก็คือ
腹減ってきたな。
มังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครเออ พระเอกของเรานั่นเองนะครับ เป็นตัวละครล่างสองปีนะครับ อืม ก็มาดูกันซิว่าตัวละครนี้มันยังมีความเก่งของมันอยู่หรือเปล่านะครับ อืม กูจะเก๊กเสียงแบบเหี้ยเลยเนี่ย โอเคก็มาดูกันซิว่าตัวละครนี้นะครับมันยังคงความโหดอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยโคตรโหดโคตรโกงนะครับ เป็นตัว damage ที่ burst โคตรแรงไอสัตว์โคตร โคตรพ่อโคตรแม่ที่ผมแบบว่า เออ กูจะกดออกแทบทุกเกมเวลาเจอมันอ่ะ เออ นะครับ ไอ้เจ้าลูฟี่เนี่ยนะครับ โอเคก็ไปรับชมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคก็ไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาดูการโจมตีปกติกันเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับคือ passive นะครับ passive ก็จะมีวิธีเก็บสองวิธีนะ วิธีแรกก็คือยืนอยู่เฉยๆครับ มันก็จะเก็บให้อัตโนมัตินะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต่อมานะคือการใช้ skill นั่นเองนะครับ การใช้ skill เนี่ยก็จะได้เยอะกว่าปกตินะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเก็บ passive เต็มปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นเกียร์สองเห็นปะมันจะมีเอฟเฟกต์รอบๆตัวของมันอ่ะ อ่า เมื่อเป็นเกียร์สองปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการอัปเกรด skill หนึ่งแล้วก็ skill สองนะครับ skill หนึ่งนะครับ เมื่อใช้นะครับ ก็คือมันจะ warp ไปหาศัตรูทันทีนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ต่อมานะคือ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยก็คือจะ ลูฟี่เนี่ยทำการใช้ฮาคินั่นเองนะครับ ไอฮาคิเนี่ยมันจะสามารถ burst กระโหลกได้ทุกสถานะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น super armor หรืออมตะนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ต่อมานะคือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเมื่อเวลาใช้ก็ประมาณนี้เลยนะ เมื่อเวลาใช้โดนศัตรูนะครับ มันก็จะมีเออ skill พิเศษขั้นที่หนึ่งโผล่มานะครับ เวลาใช้ก็จะทำการดึงศัตรูประมาณนี้นะ นะครับ ต่อมานะคือ skill สองนะ skill สองเมื่อเวลาใช้ก็ประมาณนี้เลยนะ เมื่อทำการใช้สกิลสองโดนนะครับ มันก็จะมีสกิลพิเศษขั้นที่สองโผล่มานะครับ เมื่อเวลาใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อมานะครับคือสกิล ultimate นะครับ สกิล ultimate ก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือจะไม่ใช่แบบว่า passive เต็มนะครับ เมื่อ passive ไม่เต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นะครับ แบบที่สองนะครับก็คือเราต้องให้สกิล passive ของเราเนี่ยเต็มก่อนนะครับ เมื่อเต็มปุ๊บนะครับ ก็คือสกิล ultimate ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะ เมื่อทำการใช้นะครับ ก็คือจะทำการใส่หมัดเลสฮอกประมาณนี้เลยนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสกิลเอ่อ ultimate ของลูฟี่เนี่ยมันมีฮาคิทุกรูปแบบเลยนะ เออ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ต่อมานะก็คือสกิลเสริมนะครับ สกิลเสริมของลูฟี่เนี่ยน่าจะมีแค่สองอันนะครับ อืม มีแค่สองอันนะ สกิลเสริมอันแรกนะครับก็คือลูฟี่จะทำการใช้ท่า ยู เอฟ โอ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า จะทำให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะทำการปั่น ยู เอฟ โอ นะ แล้วก็จะเป็น super armor ทุกชั่วขณะเลยนะ เวลาใช้ท่านี้นะครับ สกิลเสริมต่อมานะก็คือเป็นฮาคินั่นเองนะครับ ฮาคิอันนี้นะครับ เมื่อเวลาใช้โดนนะครับ ก็คือจะ stun ศัตรูนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถ stun พวก super armor อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูฟี่นะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะเออตัวมันเล่นง่ายมากนะครับ อืม ก็ตัวนี้ถ้าจะสุ่มนะครับ ก็คือรอมันกลับมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเอาออกจากตู้ rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอตู้ rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยละกันนะครับ ถ้าอยากสุ่มตัวนี้จริงๆนะครับ อืม โอเคก็ไปดู พี วี พี กันดีกว่านะ ว่ามันจะเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ ไป let's go คือช่วงนี้มันช่วงต้นเดือนนะครับ จะเจอตึงๆเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวครับ เรียบร้อย บาซูกะใช้เดท่าเคาน์เตอร์มึงอะว้าวไอ้นี่ไม่ใช้ว่ะ ไม่ไหวละมาใช้ดิเออ มาดิ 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 โอ้โห แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ โอ้โห ใจเย็นครับพี่เออเออพี่เอ้ยใจเย็น ใจเย็นครับ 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 พี่พี่ก็ใจเย็นหน่อย โอ้โห ปั่นไม่ทันไอ้เหี้ยเข้ อะไรทำอะไรทำอะไรโอ้โหเอ้ย กูพระเอกครับน้อง เฮ้ยมึงเคารพกูเดี๋ยวนี้ครับ เออ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ฮะโดนเนี่ย เรียบร้อยทำอะไรทำอะไรฮะ มึงชอบกูไม่ใช่หรอฮะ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  เฮ้ยมาดิมาดิ มึงยังมีแดดอีกวะ อะไรทำอะไร โอ้โห โอ้โหกูโดนกูโดน อย่าได้ไหม กูตาย ไอเด็กเหี้ย โอ้ my god เออ my god ไอคนนี้เจอบ่อยที่ไหนเดี๋ยวคนชื่อโค้กเนี่ย ไม่เป็นไร ก็โดนกูอัดแค่นั้นแหละอืมมา มาดิ ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ มาดิ มาดิมาดิกระจอกว่ะ มาครับตัวเล่นมันชิบหาย เด็ดหนึ่งทีโอ้โหแดดไม่โดนนะไอ้แดดไม่หลบไม่ได้ มาดิ มาดิครับมาดิคีซารุเหรอฮะ กูมาแก้แค้นสองปีที่มึงทำกับกูไว้เข้าใจไหมฮะ แม่งถึงแน่นี่ไม่จะไม่ถึงก็เถอะนะ โอ้
遅いね。
โอ้ โอ้ my god โอ้โห โดนเฉยเลย โอ้โห ถามจริง
行くよ。休むといいよ。
มันอันนี้แน่ถ้าผม
八咫の鏡。
อะไรทำอะไรฮะ ทำอะไรทำอะไรครับฮะ พี่เนี่ยพระเอกอะในน้องจำใส่กระโหลกไว้นะเออเฮ้ย อะไรอะครับ เอ้า กูเนี่ยทำอะไรครับ โอ้ my gosh ไอ เอ เค มาดิ มา เดิมพันเหรอฮะฮะเดิมพันยุคสมัยใหม่เหรอน้อง โอเคคำปลอบใจเว้ยนี่ไง นี่ไง มาดิมาดิบาซูก้าอย่างยืด เอ๊ะอำอะไรฮะมันส่งมาใช้สูตรเหรอใช้สูตรเหรอฮะใช้สูตรเหรอทุยใช้สูตรเหรอฮะ <laughs> ไม่ทันหรอไอ้น้อง เอา ชิบหาย เอา โอ้โห มือมึงก็ไวโพด ไอ้พวกที่แม่งกดเคาน์เตอร์ทันเนี่ยไม่ต้องมือเร็วขนาดไหนวะ เนี่ยพวกเล่นโทรศัพท์มันก็ได้เปรียบเรื่องแบบนี้แหละ มือแม่งจะไว นะ แต่โทษทีว่ะพี่มันเก่งอ่ะอืม อืม มาดิครับ นี่นี่มา double one double กอช นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ได้ทานเคาน์เตอร์ครับตายไกลตายห่าก่อนนะ เอ้ยฟูจิสวัสดีเพื่อน โอ้โห มันนานนั้นเนี่ย skill หนึ่งมันอะ ว่าแล้วเอา ใจเย็นกับพี่เฮือ ใจเย็นครับบอกให้ใจเย็นเนี่ยเอาชิบหาย ใจเย็นๆเราคุยกันได้ โอ้โห คุยไม่ได้ละ โอ้ไม่ทันละ โอ้ชิบหายชิบชิบหายของจริง โอ้โหเมื่อกี้แม่งหลบผิดจังหวะไม่งั้นมันตายห่านานแล้วเนี่ยไอ้ฟูจิเนี่ย โอ้โหอันนี้มันตีหญิงเนี่ยว่ะมาพี่ชอบเลยอย่างเงี้ย
サンダーブリード
มาดิตีหญิงเนี่ยพี่ชอบจริงๆมา เนานาเว้ย อุ้ย จะโดนปะวะ ไม่โดนหรอกเออหายสักทีเถอะ ตายแน่เลย โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้กี่พลาด โอ้ พลาดเรียบร้อยพลาด เออโอ้โหนึกว่าจะตายแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห เอาอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย เออนึกว่าจะเอาน้ำแข็งนั้นมากูก็ระแวงไปเถอะ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเอา ชิบหายละ ชิบหายของจริง อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย มาดิครับอย่าเลยอย่าเลย เอา อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย กูเป็นที่อะไรพูดแต่คำนี้ เอาละครับเมื่อก่อนโค้ดโกงตัวนี้ โอ้ชิบหาย เมื่อก่อนลูฟี่โคตรแพ้เลยตัวเนี้ย แต่ตัวที่ว่าที่มันยุคสมัยใหม่น้องมันยุคสมัยเก่า เอ้ย เอ้ยมันใช้ป่าวะ กูตามมันยุคสมัยใหม่หรือเปล่าวะ มึงยุคยุคไหนฮะ เอออูตามมันยุคไหนวะ มันเดอะมูวี่อ่ะผมไม่รู้ แต่กูไม่สนครับ กูอัดหมดครับอืมลูฟี่บอกว่ากูอัดหมดไม่สนกูรู้ใครอืม <laughs> มาดิครับ ไอเค โอเคก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็มาเล่นตัวละครที่ดึกดำบรรพ์แล้วกันนะครับก็ไม่ค่อยดึกดำบรรพ์หรอกแต่ก็ดึกดึกดำบรรพ์อยู่ดีนะ เออนะครับมันจะหนึ่งปีอยู่แล้วนะไอ้เจ้าลูฟี่เนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับก็อยากให้รีวิวตัวละครอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะเผื่ออยากจะรีวิวนะอืมประมาณนั้นนะครับโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย